วีโว ไหว้สามที่
อืม
อืมโตแพงซ้ำอ่ะผมไม่ซื้อเอาโทรศัพท์ครับครับเงิน
โทรศัพท์กับตังตังเท่าไหร่
ตังแปดร้อยกว่าบาทเกือบเก้าร้อยนะแปดโมงประมาณแปดโมงอืม
แปดโมงแปดโมงเช้า
อืมประมาณแปดโมง
อ่าแล้วก็ส่วนกันมานั่งเด็กกินเหล้าป่ะ
อืม ว่าได้กินช่วงนั้น
อ่าบ่ได้กินเหล้านะ
อ่าก็มีแต่น้ำกับขนม เออเนี่ยนอนอยู่นี่มันก็นอนอยู่เนี่ยเหมือนกันแต่มันชวนผมไปนู่นอ่ะ นี่ครับนี่ที่นอน มันนอนอยู่นี่ครับเนี่ยเนี่ย
โอ้
นี่ห่อยามันยังอยู่เลยเนี่ย หลักฐานออกมาเนี่ย เนี่ย ท่านมันมากินมันชวนมาจากนู่นแหละที่นอน เออนอนใต้ต้นมะขามเออตอนนั้นมันก็ยังอยู่อยู่เออมันชวนผมมาเนี่ยผมไม่มา
อืม
ไปเถอะไอ้น้อง เออผมก็ให้ขนมมาขนมเปี๊ยะแล้วก็ข้าวต้มมัดเออข้าวต้มมัดมาสองมัดขนมเปี๊ยะอีกสองก้อน ผมตื่นขึ้นมาก็นึกว่ามันเอาโทรศัพท์ไปไหน เออเออมันจะเอาไปโทรหรือเปล่าก็ใจดี อุตส่าห์เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนู่นเป๊ปซี่แล้วก็น้ำเปล่า โอ้
ผู้ก่อเหตุเป็นหญิงหรือชายครับ
ผู้ชายครับผู้ชายอายุประมาณสามสิบกว่าสามสิบหกสามสิบเจ็ดนี่แหละ
อายุประมาณ อืม ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยเจออยู่หน้าวัด
อืม
มันจะออกจากวัดไปพอดี เออมันเจอเจออยู่หน้าวัดก็เลยว่าเออไปพักก่อนไอ้น้องที่แรกก็นอนเข้าประตูนะครับประตูพุ่นโมเมนประตูนี่เด้อโมเมนประตูโขงไงเข้าประตูพุ่นไปนอนอยู่พุ่นอ่ะ
มาทางนี้
อืมหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์บ่
นอนอยู่ต้นมะขาม ครับนั่นนะ
ไปเยี่ยวเอาถอดกางเกงให้น้องหน่อยครับ
แล้วก็เออหน้าโบสถ์แต่ที่นี่เขาชวนผมมานั่นล่ะ
มีแต่ด้ามปูทับพึ่ง
มันชวนผมมาพี่
อืม
เออไปเยี่ยวเลยมันมันเยี่ยวข้างนอกดี
ผมเลยรับสนิทเลย
คนก่อเหตุบ่ชวนมา
ป่ะ
เออครับนี่นะนะ ผมอุตส่าห์เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำผมมาเห็นว่าตกงาน
อืม
เออนั่นนะหลักฐานยังอยู่ข้าวต้มมัดแต่มันกินขนมเปี๊ยะไปสอง อืมแต่ว่าน้ำเป๊ปซี่กับน้ำเปล่ายังอยู่หัน
อืม อืม
ผมจะถือกันไหนก็บ่หูจักผมว่าถือเป๊ปซี่แน่นอนเลย พอมันมาลวงเอาเนี่ยผมบ่หูจักเลย
อาอาการเป็นจั่งใดครับตอน
รับคือจังเฮารับไหลไปเลยน่ะ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
คิดว่าโดนวางยา
คิดว่าน่ะอืมถ้าว่าซั่นคนมาลวงเนาะผมก็เอาเอาเงินน่ะใส่กระเป๋าแม่นบ่
อ๋อ
ถ้าคนมาลวงเขาก็ต้องหูซึกแม่นบ่ล่ะ
แล้วเขา ผู้ก่อเหตุได้หยังไปแหน่ครับ
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์กับเงินแปดร้อยกว่าบาท
อ๋อโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
อืมแปดร้อยกว่าเออเครื่องหนึ่งซื้อไม่ไม่นี่ครับเนี่ยหลักฐานน่ะไปซื้อมาจากโลตัส
ซื้อซื้อซื้อมาจักบาทครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยเทิงเคปเทิงอีหยังเทิงเอ่อสมงสมัครเน็ตสมัครไล่ สี่พันกว่าครับ
โอ้
เออสี่พันกว่าบาท
โทรศัพท์สี่พันกว่าแล้วเงินอีกจักบาท
ครับ เงินอีกแปดแปดร้อยเกือบเก้าร้อยนั่นละอ่ะแปดร้อยเอ้าตีมติม
อ๋อ
โอ้ผมผมตื่นขึ้นมา ผมว่าสิเบิ่งเวลาเนาะมันจักโมงละบ่เห็น
ช่วงประมาณสัก น่าจะแปดโมงถึงเก้าโมงนะ มันมาขอชาร์จแบต
อืม
แล้วก็บอกว่าพี่ชาร์จแบตหน่อยครับเออชาร์จเลยเต็มที่มาจากไหนแล้วนี่บอกผมมาจากขอนแก่นครับตกรถทำงานช่างเชื่อม แบตก็หมดพอดี ผมรองานจะไปทำอยู่หน้าเครือ ไม่รู้ว่าเขาขโมยอะไรกันมา
อืม
แต่มารู้อีกทีคือช่วงค่ำที่เขาโทรไปบอก
อืม
แต่ก็จำหน้าได้ครับ ใส่เสื้อสีชมพูกางเกงขาสั้นสะพายกระเป๋า ผมเกรียนๆหน่อยๆครับผม
อืมเป็นชายใช่ไหม อายุประมาณเท่าไหร่
อายุน่าจะอยู่ที่สี่สิบต้นๆ
อืม
นี่นี่ไปแล้วนะ
นาอะไรเห็นไหมน่ะสะพายกระเป๋าอ่ะเออ
นั่นละใช่เลย
ก่อนเดี๋ยวมันมาอีกรอบหนึ่ง ก็ยังกระหูหนีมาแล้ว
เออมาแล้วอ่าเปลี่ยนเสื้อ อ่า
มามันมาออกมายัง
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วนี่
ถูกไหม
มองซ้ายมองขวา
เนี่ย
ดูกระเป๋าอย่างหนักเลยทีนี้
สะพายหนักเลยนะนะหนักเลยนะ
นี่มันไปเลยดีกว่า
มันวางกระเป๋าอะไรกันนะ
ซูมได้เนี่ย แขนสั้นหรือแขนยาว
อ๋อชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จโทรศัพท์นั่นอีกรอบนึง
อ๋อนี่ตอนกำลังมาเว้ยตอนเรามาตอนกำลังมา
เฮ้ยอันนี้ตอนมันไปแล้วมันจะไปแล้วล่ะ
จะไปแล้วนี่
เพราะตอนมันอยู่กับผมมันยังใส่เสื้อสีชมพูอยู่เลย
ไม่มันยังมองไม่เห็นเลยเสื้อมันสีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูของนักข่าวดิแป๊บนึง นี่มันเก็บโทรศัพท์แล้ว อันนี้มันไปชาร์จตอนผมไม่อยู่แล้ว ผมออกไปวัด ข้างนอกแล้ว นี่กระเป๋าอย่างหนักเลยเนี่ยหิ้วเห็นไหม
เนี่ย
หิ้วจนเอียงเลยไหม
อืมหิ้วเอียงเลย
หิ้วจนเอียงเลยเนี่ยกระเป๋าเนี่ย คาดเอวหน้าอกด้วย
งานโทรศัพท์อีกโอ้โห
มาแล้ว กระเป๋าหนักไหม
เนี่ยนั่น
หนักดิ
หนักหนัก หนักเลย